สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศ วันนี้ 20 กรกฎาคม 2568 แจ้ง 3 ข่าวอสมครับ ข่าวที่ 1 ครับ รายชื่อสมาชิกเสียชีวิตรอบรับรองกรกฎาคม 2568 1,064 ราย กดดูรายชื่อได้ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับ เว็บไซต์สมาคมชกสอสมเขาขึ้นรายชื่อแล้วเป็นไฟล์สามารถดาวน์โหลดไปไว้ในโทรศัพท์ของท่านและอ่านได้และอ่านดูได้ แนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับ ซึ่ง ทั้ง 1,064 รายชื่อที่เสียชีวิตนี้นะครับ เขาหักเงินจากสมาชิกไปแล้วเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมานะครับ 414 บาท 96 สตางค์นะครับ ก็ จะโอนให้ทายาท 1,064 รายที่เสียชีวิตนี้นะครับ โอนภายในไม่เกิน 22 กรกฎาคม 2568 นะครับ ก็กดดูรายชื่อได้ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ครับ อันนี้เป็นข่าวที่ 1 ครับ ข่าวที่ 2 ครับ จำนวนอสมสมัครเป็นสมาชิกชกสอสม ช่วงกุมภาพันธ์68 ถึงมิถุนายน 68 ก็คือตอนนี้อสมของเราเนี่ยมี 1 ล้านกว่าคนนะครับ ทีนี้สมัครเป็นสมาชิกนี่1 ล้านกว่าคนนี่ยังไม่ได้สมัครครบทุกคนนะครับ ยังมีการทยอยสมัครมาทุกเดือนทุกเดือน เราก็ค้นดูข้อมูล ก็ค้นได้ ย้อนหลังไปได้ประมาณ 5 เดือนนะครับ คือ หลายเดือนกว่านั้นค้นหาไม่เจอนะครับ ก็อสมนะครับอสมสมัครเป็นสมาชิกชกสอสมนี่รายใหม่ สมัครใหม่นะครับ สมัครในเดือนกุมภาพันธ์นี่ 5,322 คน เขามารับรองให้เป็นสมาชิกต้นเดือนมีนานะครับ แล้วก็ นับจากวันรับรองเป็นสมาชิกไป 30 วันจึงจะเริ่มคุ้มครองจึงจะเป็นสมาชิกสมบูรณ์นะครับ ก็ กลุ่มสมัครในเดือนกุมภาพันธ์ 68 รับรองเป็นสมาชิกอย่างไม่สมบูรณ์ต้นเดือนมีนาคม 68 พอนับจากวันรับรองเป็นสมาชิกไม่สมบูรณ์พ้นไป 30 วัน ก็เริ่มคุ้มครอง5,322 คนนี้ก็คุ้มครองไปแล้วนะครับตอนนี้ สมัครในเดือนมีนา 68 ก็คือส่งใบสมัครถึงสมาคมเดือนมีนา 68 เข้ามารับรองเป็นสมาชิกต้นเดือนเมษายน 68 ทีนี้ ช่วงต้นเดือนก็ยังไม่คุ้มครองพ้น 30 วันนับจากต้นเดือนเมษายนไปจึงคุ้มครองก็กลุ่มนี้ก็คุ้มครองไปแล้ว 8,057 คนนะครับ สมัครเมษายน 68 ครับมารับรองเป็นสมาชิกต้นเดือนพฤษภา พ้น 30 วันนับจากวันรับรอง จึงจะคุ้มครองก็คุ้มครองไปแล้ว ก็มี 5,513 คนนะ ใบสมัครส่งถึงสมาคมพฤษภา 68 นะ รับรองเป็นสมาชิกต้นเดือนมิถุนายน 68 พ้นจากวันรับรองเป็นสมาชิกไป 30 วันก็คุ้มครองแล้วมี 7,140 คน สมัครส่งใบสมัครถึงสมาคมเดือนมิถุนายน 68 นะครับ มีจำนวน 6,884 คน เขาก็รับรองเป็นสมาชิกอย่างไม่สมบูรณ์แล้ว 2 กรกฎาคม 68 นะครับ แล้วก็จะเริ่มคุ้มครอง 1 สิงหาคม 68 อันนี้เพิ่งหักเงินไปค่าสมัครไป 125 บาท และค่าบำรุงรายปีไป 15 กรกฎาคมที่ผ่านมาเองนะครับ กลุ่มนี้ 6,884 คนนะครับ อันนี้คือข่าวที่ 2นำมาแจ้งให้ทราบว่า ยังมีอสมยังสมัครไม่หมดนะครับ ยังสมัครไม่ครบ 1 ล้านกว่าคนนี่ ใครที่ยังไม่สมัครสามารถติดต่อคุณหมอรพสตของท่านได้นะครับ โดยเตรียมเอกสารก็คือ ใบรับรองแพทย์ไปหาหมอที่โรงพยาบาลก่อนขอใบรับรองแพทย์ เมื่อพบแพทย์แล้วก็บอกว่าขอใบรับรอง แพทย์เพื่อไปสมัครเป็นสมาชิกชกสสมคุณหมอก็จะออกใบรับรองแพทย์ให้นะครับเอกสารที่เตรียมอีกของผู้สมัครก็คือ ถ่ายสำเนาหน้าบัญชีธนาคารธกสที่จะรับเงินค่าบริการนั่นแหละที่จะหัก ที่จะให้สมาคมเขาหักกันแหละแนบไปด้วย สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ สำเนาทะเบียนบ้านอันนี้ของผู้สมัครเอกสารของผู้รับผลประโยชน์สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านบัญชีธนาคารถ้ามีนะครับ เจ้าของเอกสารต้องเซ็นชื่อสำเนาถูกต้องนะแล้วก็ไปติดต่อคุณหมอรพสตก็จะได้สมัครเอาอสมท่านใดไม่สมัคร ก็ติดต่อคุณหมอรพสตได้นะครับ ต่อไปเป็นข่าวที่3ครับ คู่สมรสอสมสมัครเป็นสมาชิกชกสสมในช่วง1เมษายน68ถึง30มิถุนายน68ซึ่ง คู่สมรสอสมตอนนี้ปิดรับสมัครแล้วนะครับไม่รับสมัครอีกแล้ว ส่วนจะรับสมัครใหม่อีกปีไหนก็ยังไม่ทราบ ใครที่อยากจะสมัครครั้งหน้าก็ต้องจดทะเบียนกันให้ครบ2ปีไว้นะครับ เขารับคนที่จดทะเบียนกับ คู่สมรสต้องจดทะเบียนกับอสมมาแล้วไม่น้อยกว่า2ปี ซึ่งที่ผ่านมาเขาเปิดให้สมัคร3เดือนเมษาพฤษภามิถุนาก็หมดเขตไปแล้วนะครับตอนนี้เราตัวเลขมาให้ดูว่าแต่ละเดือนมีคนสมัครเท่าไหร่ เมษายน68ครับใบสมัครส่งถึงสมาคม 37,411 รายนะครับสมัครใหม่ คู่สมรสอสมนะครับ ทีนี้การคุ้มครองนะครับมาดูใบสมัครส่งถึงสมาคมเมษายน68รับรองเป็นสมาชิกเมื่อ2พฤษภาคม68นะครับเวลารับรองเป็นสมาชิกนี่ใบสมัครไปถึงสมาคมเดือนใดนี่เขาจะเก็บไว้ตลอดทั้งเดือนนะครับแล้วเอามารวบรวมมารับรองเป็นสมาชิกในตอนประชุมกรรมการ นะ สมัครใบสมัครถึงเมษานี่ถึงสมาคมเมษา68เขาก็รับรองเป็นสมาชิกประชุมกันเมื่อกรรมการประชุมกัน2พฤษภาคม68ก็ให้เป็นสมาชิก แต่ว่าเป็นสมาชิกไม่สมบูรณ์ คำว่าเป็นสมาชิกไม่สมบูรณ์หมายถึงเป็นสมาชิกไว้ก่อนแต่ยังไม่คุ้มครองนะครับไม่ห่วงหมายถึงหากเสียชีวิตเนี่ยยังไม่หักเงินสมาชิกมาช่วย ต้อง ถึงวันคุ้มครองก่อน จึงจะเริ่มหักเงินจากสมาชิกมาช่วยได้2พฤษภาก็เป็นสมาชิกไม่สมบูรณ์ พอวันที่15พฤษภาคมเนี่ยเขาก็หัก100บาทไปก่อนค่าสมัครครับ อันนี้หักจากคู่สมรสคู่สมรสอสมสมัครเนี่ยหักจากบัญชีอสมนะครับ15พฤษภาคมเนี่ยหัก100บาท แล้วพอครบ180วันนับจากวันที่2พฤษภาซึ่งเป็นวันรับรองเป็นสมาชิกไม่สมบูรณ์นี่ ครบ180วัน จึงจะเป็นสมาชิกสมบูรณ์ก็จะเริ่มคุ้มครอง30ตุลาคม68นะครับ ก็180วันนับจาก2พฤษภาไป ก็30ตุลาคมจึงจะเริ่มคุ้มครองเพราะว่าเป็นสมาชิกสมบูรณ์30ตุลาคมนะ หากเสียชีวิตก่อน30ตุลาคมไม่คุ้มครองนะครับ แล้วก็เมื่อกลางเดือน แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ กลางเดือนพฤศจิกายน68ซึ่งเป็นวันรับค่าบริการเนี่ย ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน68นะครับ เขาก็จะหักเงินชกสสมงวดแรก และหักค่าบำรุงรายปี25บาทส่วนงวดแรกจะเท่าไหร่ก็ลองไปดูข่าวตรงตอนต้นเดือนพฤศจิกายนว่ามันรอบพฤศจิกายนเนี่ย จะมีสมาชิกเสียชีวิตกี่รายหักกี่บาทก็ต้องไปดูข่าวตอนนั้นนะครับซึ่งกลุ่มที่รับรองเป็นสมาชิก เมื่อ2พฤษภาคม68และจะเป็นสมาชิกสมบูรณ์30ตุลาคม68นั้น กลางเดือนพฤศจิกายนจึงจะเริ่มหักชกสสมงวดแรกและหักค่าบำรุงรายปี25บาทนะครับ ต่อไปครับสมัครในเดือนพฤษภาคม68ก็คือส่งใบสมัครถึงสมาคมในเดือนพฤษภาคม68 31,132 รายคู่สมรสอสมนะครับ ใบสมัครถึงสมาคมพฤษภาคม68นะครับเขาก็รวบรวมมาประชุมกันวันที่4มิถุนายน68เนี่ยรับรองเป็นสมาชิกไม่สมบูรณ์ คือยังไม่คุ้มครอง ต้อง180วันก่อนนับจาก4มิถุนายนจึงจะเริ่มคุ้มครอง13มิถุนายนก็หัก100บาทค่าสมัครอย่างเดียวครับ แล้วก็หักจากบัญชีอสมนะครับคู่สมรสอสมสมัครนี่หักจากบัญชีอสม เริ่มคุ้มครอง7ธันวาคม68ครับ ก็ถือว่าเป็นสมาชิกสมบูรณ์7ธันวาคม68 7ธันวาคม68เป็นต้นไปหากเสียชีวิตนี่เขาจึงจะหักเงินจากสมาชิกมาช่วยนะครับหากเสียชีวิตก่อน7ธันวาคมไม่คุ้มครองนะครับ กลางเดือนธันวาคม68ก็คือวันที่รับค่าบริการในเดือนกลางเดือนธันวาคมนั่นแหละครับ จึงจะเริ่มหักจากบัญชีอสมนะครับหักชกสสมงวดแรกครับแล้วก็หักค่าบำรุงรายปี25บาทนะครับ ต่อไปครับ คู่สมรสอสมสมัคร เป็นสมาชิกชกสสมในเดือนมิถุนายน68ใบสมัครถึง สมาคม มิถุนายน68มี 23,695 รายครับ เขาก็รวบรวมใบสมัครมาเข้าที่ประชุมกรรมการ รับรองเป็นสมาชิก2กรกฎาคม 68 ยังเป็นสมาชิกไม่สมบูรณ์นะครับแต่รับรองเป็นสมาชิกแล้วนะครับ2กรกฎาคม 68 แล้วก็เมื่อ 15 กรกฎาคม 68 ที่ผ่านมาก็หัก 100 บาทจากบัญชีอสมครับคู่สมรสสมัครเนี่ยหักจากบัญชีอสม100 บาท 15 กรกฎาคมเนี่ยหักเฉพาะค่าสมัครนะครับ และจะเริ่มคุ้มครอง 29 ธันวาคม 68 ก็ 180 วันนับจาก 2 กรกฎาคม 68 ไปก็เป็นสมาชิกสมบูรณ์ 29 ธันวาคม 68 นะครับ 29 ธันวาคม 68 เป็นต้นไปหากเสียชีวิตจึงจะหักเงินสมาชิกมาช่วยนะครับหากเสียชีวิตก่อน 29 ไม่คุ้มครองนะครับ กลางเดือนมกราคม 69 ครับ ซึ่งเป็นวันรับเงินค่าบริการของเดือนมกรานั่นแหละ กลางเดือนมกราคม 69 จึงจะหักชกสสมงวดแรก และค่าบำรุงรายปี 25 บาท ส่วนหักชกสสมงวดแรกเท่าไหร่ก็รอฟังข่าวช่วงต้นเดือนมกราคม 69 ครับว่ารอบนั้นสมาชิกเสียชีวิตกี่รายหักสมาชิกไปช่วยคนละกี่บาทนะครับ ทั้งหมดคือ3ข่าวสำหรับอสมที่นำมาบอกมากล่าวกันวันนี้ครับขอบคุณทุกคนทุกท่าน ที่ดูฟังคลิปครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว